ออสออส
อะไรแม่
ออกไปซื้อน้ำมันที่ร้านปากซอยให้แม่ทีดิ
ไป lotus ไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องเลยปากซอยก็พอแล้ว lotus มันไกล
แม่น้ำมันอยู่นี่นะ
เออ ไอ้ออสไปทำไมวะ lotus อ่ะ บอกให้ไปปากซอยไม่ไป ออสไปซื้อไข่ให้ทีดิ ออสไปซื้อไข่ที
เฮียครับ
อ้าวว่าไงจอร์ด
เหมือนเดิมครับเฮีย
เออโดนัทอีกแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันครับ ช่วงนี้เจ๊ก็ชอบทำ นะครับ เบื่อขายโดนัทได้เหรอครับ
เปล่าแต่ก็อยากจะลองขายอื่นดูบ้างอะขายนี่ไปก็ไม่ค่อยจะกำไรเท่าไหร่ เนี่ยเฮียว่าก็จะเลิกทำร้านละ
อ้าวทำไมล่ะครับเฮีย
ก็เดี๋ยวนี้ใครๆก็พาไปซื้อของที่ lotus กันหมดอะไม่ค่อยมีคนเข้าร้านเลยว่ะ
เฮียเลิกทำร้านแล้วเฮียจะไปทำอะไรต่อครับ
ก็ยังไม่รู้อะกะว่าจะไปอยู่บ้านญาติก่อนสักพักหนึ่งอะ
เฮียเฮียไข่โหลนึง
เออรอแป๊บนึงนะจอร์ดเออแป๊บนึง อ่ะเอาไป38 บาท เอาทอนรอแป๊บนึงนะ อ่ะจอร์ดค่า
ครับ
ขนมเท่าไหร่เนี่ย
50 บาทครับเฮีย
อ่ะ
งั้นผมไปก่อนนะครับเฮีย จะปิดร้านเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะแวะมาลาอีกทีนะครับ
ก็วันสองวันนี่แหละลองเข้ามาดูนะ
งั้นผมไปก่อนนะครับเฮียครับ
อ่ะโชคดีโชคดีโชคดี
ไงวันนี้ได้มากี่บาท
ได้อยู่หลายเจ้าเหมือนกันครับเฮียครับ นี่ครับเฮียครับเงินครับเฮียครับงั้นผมลากลับเลยนะครับ
นี่ก่อนกลับแวะบอกไอ้ชายมาซ่อมก๊อกน้ำให้ด้วยนะ
ได้ครับเฮียครับ
เฮีย เบียร์ขวด
อ่ะแป๊บแป๊บแป๊บ อ่ะเอ้าไอเชาวันนี้มึงมีตังค์แดกเบียร์ด้วยเหรอเนี่ย
อ่ะแน่นอน นี่ไง
เอ้ยมึงไปเอาแบงค์นี้มาจากไหนวะเนี่ย
เฮียเอกเขาเรียกไปซ่อมก๊อกน้ำน่ะ มีอะไรเหรอ
เปล่ากูเห็นมันเก่าดิ
อ๋อ นึกว่ามีอะไร
อ้าวว่าไงจอร์จ
ไงครับเฮีย เปิดร้านวันสุดท้ายแล้วเป็นไงบ้างครับ
เออ
คิดแล้วใจหายนะเฮีย
อืม
เออเฮียครับ เฮียเปิดร้านมาตั้งชีวิตนี่เฮียได้อะไรบ้างนี่
ได้สิวะอย่างน้อยกูก็ได้ช่วยชาตินิดๆหน่อยๆหรอกเว้ย
ช่วยยังไงครับ
อ่ะมึงเอานี่ไป